ไอ้โคนันคุง เอาละครับ และนี่นะครับจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาเตรียมส่งทุกท่านนะครับ ให้ไปสนุกสนานกันในโรงภาพยนตร์ครับ
เอาจริงคืออยากดูอยู่แล้ว พอยิ่งรู้ว่ากระแสมันแบบดีมากๆจากต่างประเทศมาเนี่ยเรายิ่งอยากดูเรายิ่งแบบ ลุ้นด้วยลุ้นไปด้วยว่าแบบเฮ้ยในแต่ละภาคเนี่ยเขามีอะไรให้เราลุ้นมีอะไรให้เราตื่นเต้นมาตลอด แล้วภาคนี้เนี่ยยิ่งมีการปรากฏตัวขององค์กรชุดดำแล้วก็ไฮบาระไออีกเนี่ยยิ่งแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ครับ เดี๋ยวแอบถามคูเปอร์นิดนึงว่าติดตามมานานหรือยังครับกับโคนัน
อ๋อก็คือจริงๆดูมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็คือถือว่าเป็นตำนาน การ์ตูนเรื่องหนึ่งของโลกเลยครับ
อีกหนึ่งเรื่องเนาะ นี่นะครับฝั่งนู้นบ้างครับ
ครับก็สำหรับปอยนะครับคือรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือปอยอยากจะเข้าโรงไปดูหนังครับเพราะว่าตะกี้ฟังพี่ๆเขา spoil นี่คือแบบรู้สึกตื่นเต้นแทนครับแล้วก็คือปอยติดตามโคนันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วก็โคนันก็โตไม่ทันปอยสักที
คือตอนนี้เราโตแซงไปแล้วใช่ไหม
ปอยก็โตก่อน ใช่โตแซงไปแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือปอยอยากจะรู้ความลับขององค์กรชายชุดดำ
นี่อย่างที่บอกว่าครั้งแรกเลยเนาะในภาพยนตร์ที่เราจะมีการปรากฏตัวแบบนี้ถามแป้งบ้างดีกว่า
ครับ
ครั้งนี้เรามีส่วนร่วมด้วยนะครับใน character ที่เราให้เสียง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแอบบอกนิดนึงได้ไหมว่าใน character ที่เราให้เสียงเนี่ยบทบาทครั้งนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ก็ ตัวแป้งเองนะคะ ตอนนี้ก็คือได้พากย์เป็นนาโอมิซึ่งเป็นวิศวกรคนหนึ่งใน Pacific Blue
อ้าวก็คือถือว่ามันแบบว่า
ค่ะ
ตัวต้นเรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะก็คือ
ใช่ไหมฮะ
ในเรื่องนี้ค่ะเขาก็จะพูดถึง เขาเรียกว่าอะไรมฤตยูใต้น้ำใช่เป็นทุ่นใช่ค่ะ
ตัวแท่น แท่นแปซิฟิก
ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในวิศวกร ค่ะ
นะครับน่าสนใจนะ
น่าสนใจค่ะ
ใช่ไหมแต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมอยากจะพูดแต่มันบอกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่อยากให้ไปดูในโรงภาพยนตร์เพราะว่าจริงๆแล้วคือเรื่องเนี้ย เรื่องโคนันในทุกๆภาคเนี้ยค่ะเขาจะมีความลับของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็จะมีความแบบความพีคของเขาขึ้นเรื่อยๆใช่
โอ้โห นะฮะอันนี้งั้นถามได้ไหมว่าจุดเด่นของ character ที่เราให้เสียงในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ตัวนี้จะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความสุขุมใช่ ซึ่ง จุดเด่นของตัวละครของแป้งอะค่ะ ก็คือ เราจะไม่ได้ใช้แบบเลนส์เสียงแบบเดิมที่เราเคยใช้ ค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนโทนเสียง ค่ะ
เพราะฉะนั้นความยากก็จะน่าอยู่ที่การเปลี่ยนโทนเสียง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะฝึกนานไหมครับ
ใช่ นานค่ะ
ทีมภาคของเราดุไหมครับ
<laughs> ไม่ดุเลยค่ะไม่ดุเลยนี่เลยค่ะข้างหน้าค่ะ
ไม่ดุเลยน่ารักเหมือนเดิม นั่งกดดันอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่คุณแป้งมีส่วนร่วมด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับนอกเหนือจากนี้แล้วอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยพาแฟนๆโคนันมาด้วยเมื่อสักครู่นี้บอกว่าคูเปอร์ชมมาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็ชมมาตลอดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวถามนิดนึงแล้วกันว่าตัวละครที่ชอบคูเปอร์ก่อนว่าชอบตัวละครอะไรในโคนันครับ
แน่นอน
ถ้าไม่ใช่โคนัน
โอเค แน่นอนครับก็คือไฮบาระไอครับ
โคนัน ไฮบาระไอใช่ไหมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โหวตให้ไฮบาระไอเหมือนกัน
สุดๆ เพราะว่าตัวละครเขามีความน่าสนใจที่ว่าเอาจริงๆแล้วไฮบาระไอเนี่ยเป็นตัวละครที่กุมความลับอะไรเยอะมากทั้งๆเป็นคนของฝ่ายโคนันที่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะบอสขององค์กรคือใคร
อืม อืม
ซึ่งอ่ะเราเป็นคนดูเราอยากรู้อยู่แล้วว่าแบบใครคือบอสขององค์กรแต่ไฮบาระไอเนี่ยคือแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่รู้
ใช่
แล้วก็ยังมีเรื่องของชายชุดดำอีก
อ่า ครับ
มีเรื่องของยาที่ความลับของยาอีกที่ไฮบาระไอเนี่ยเป็นคนกุมความลับไว้แล้วก็เป็นคนไอ้นี่ไว้ก็คือ เลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าค้นหาแล้วก็น่าติดตามมากๆเลย
อืมฝั่งนี้นะครับ
ครับก็ถ้าถามถ้าปอยฟังคำถามครั้งแรกปอยก็ตอบไปเลยว่าเป็นโคนันครับ
ใช่ไหม
แต่ถ้าคิดอีกทีหนึ่งอ่ะคือปอยมีตัวละครในใจที่ปอยชอบอยู่แล้วครับก็คือชื่อว่ายีนครับ
โอ้โห
ก็คือคนในองค์กรชุดดำครับเพราะว่ารู้สึกว่า character ของเขาเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าค้นหาข้างในตัวเขาครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยแสดงสีหน้าอะไรครับแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าชื่นชอบมาก
อืม คูเปอร์ครับแสดงนี้เขาเป็นสายโหดนะฮะทำไมว่าชอบแบบตัวละครที่ค่อนข้างจะลึกลับมาก
เขาเป็นคนโหดเป็นคนโหดครับ
โอ้โห ลุกแบบนี้คือโหดเลยฮะแล้วถ้าเกิดฝั่งนี้จะเป็นยังไงครับเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยทีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ทั้งสามท่านครับเดี๋ยวเราจะได้เป็นกลุ่มแรก ที่ได้รับชมในโรงภาพยนตร์เลย ท่านครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็อยากเข้าไปเชียร์ไฮบาระด้วย เพราะว่าครั้งนี้ตัวไฮบาระเองเนี่ยมีคือเหมือนกับเป็นเส้นเรื่องหลักด้วย
อืม
ค่ะ แล้วเราก็เฝ้ารอการมาของเขา
อืมนะครับคูเปอร์ครับ
ใช่
คืออยากลุกออกไปเข้าโรงตอนนี้เลย
ยังไม่ฉายใจเย็น
คืออยากดูมากๆแล้วก็คือจะบอกเลยว่าทุกๆภาคของโคนันเนี่ยเขาจะมีปริศนา มีอะไรให้เราไขให้เราดู
ครับ
ไปเรื่อยๆ แต่ด้วยตัวภาคนี้เนี่ย เราได้เห็นไฮบาระไอได้เห็นองค์กรชุดดำแล้วก็อีกอย่างคือ
อืม
การที่เราได้ดูเป็นแบบคนกลุ่มแรกๆเนี่ย
อืม
เราจะยิ่งรู้สึกว่า เราภูมิใจในตัวเอง
เราหลบ spoil แหละ
ใช่ เราจะรู้สึกว่า เราสามารถ spoil คนอื่นได้
นะครับ
เราสามารถ spoil คนอื่นได้โดยที่เขายังไม่รู้เรื่องราว
นี่นะครับดูเหนือดูเหนือโชว์เหนือ
เราจะดูเหนือกว่า
ฝั่งโชว์เหนือนะครับปอยแล้วครับ
ก็ปอยรู้สึกขอบคุณมากๆนะครับที่เชิญให้มาดูเป็นคนแรกๆนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆนะครับที่จะได้รับชมพร้อมกับทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกรอบนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราให้สองคนนี้ที่เป็นตัวแทนของแฟนคลับแล้วกันเชิญเพื่อนๆครับสำหรับใครที่กำลังรอชมอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าทำไมครับเราถึงจะต้องเข้าไปดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ก็สำหรับโคนัน The Movie นะครับ ก็คือภาคมฤตยูใต้น้ำทมิฬก็คือสำหรับภาคนี้เนี่ยคือจะบอกเลยว่าทุกคนจะได้ตื่นตาตื่นใจ ไปกับหลาย ๆ อย่างทั้งที่ที่บอกคือไฮบาระไอแล้วก็องค์กรชุดดำแล้วก็ยังมีทุ่นแปซิฟิกอีก
อืม อืม
นี่ก็คือนี่เลย
ด้านหลังนี้
เราก็จะได้เห็นฉากซึ่งเป็นฉากหลักของเรื่องก็คือค่อนข้างมีความแปลกใหม่แล้วก็น่าค้นหาน่าติดตามมาก ๆ เลย แล้วก็อีกอย่างคือเอาใจช่วยไฮบาระไอด้วย
อ่านะครับปอยครับเชิญเพื่อนๆชมหน่อยฮะ
ก็ ปอยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ลองมาดูโคนันภาคนี้นะครับเพราะปอยรู้สึกว่ามันจะเป็นภาคที่ ไม่รู้ว่าเป็นไคลแม็กซ์หรือเปล่านะแต่ปอยรู้สึกว่าถ้าเขาเกริ่นมาขนาดนี้แล้วอ่ะมันน่าจะต้องมีอะไรข้างในแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมนะการปรากฏตัวครั้งนี้รับรองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างแน่นอน
แล้วก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เราคิดถึงเนี่ย จะกลับมาให้เห็นอีกในภาคนี้
เอาแล้วเขา insight มากเลยอ่ะเขารู้ลึกมากเลยอ่ะเอาล่ะนะครับทำให้หลายคนอยากจะรับชมนะครับแล้วก็เตรียมตัวจะไปสนุกสนานกันในโรงภาพยนตร์แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก็บแรงไว้นิดหนึ่งนะครับขอเชิญปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณแป้งนะครับแป้งซีบิงนะครับแล้วก็คูเปอร์แล้วก็ปอยครับขอบคุณมากนะครับ